สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นอัปเดต รายละเอียดของแพทช์ 1.3 จากไลฟ์ที่เพิ่งจบไปนะครับ ซึ่งเป็นไลฟ์ที่ผมเศร้ามากเพราะว่า <laughs> ไม่มี Hu Tao นะครับ ผมคาดหวังว่า Hu Tao จะเปิดตัวในไลฟ์นี้แต่ว่าไม่มานะครับ ก็จัดว่าเศร้าแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้องก็คงมาแหละ เดี๋ยว เรามาเริ่มในส่วนของรายละเอียดกันนะครับตัวของแพทช์ 1.3 เนี่ย จะมาในวันที่ 3 กุมภานะครับ แล้วก็จะมีตัวละครใหม่เข้ามา 1 ตัว ซึ่งก็คือตัวของ Xiao ตัวของ Xiao จะเป็นตัวละครธาตุลม 5 ดาวใช้หอกนะครับ แล้วก็จากความสามารถที่หลุดมาเนี่ยก็คือเป็นตัวละครสาย damage หลัก pure ๆเลย ไม่มีความสามารถในการ support เพื่อนเลยนะครับ ซึ่งรายละเอียดของตัว Xiao แบบละเอียดเนี่ยผมเคยทำวิดีโอไว้แล้ว ก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์นะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแบบเต็มที่ได้ ตรงนี้ผมจะขอพูดแค่คร่าวๆก็คือว่า skill พื้นฐานของตัว Xiao นะครับ ก็จะเป็น skill พุ่งไปด้านหน้า แล้วก็ทำ damage ใส่ศัตรูที่อยู่ในเส้นทางนะครับ แล้วก็พอกดไม้ตายเนี่ยตัวของ Xiao จะได้ buff เป็นระยะเวลา 15 วิ ซึ่งก็คือในช่วงนี้ตัวของ Xiao จะเปลี่ยน damage จากกายภาพเป็น damage ธาตุลม สามารถโจมตีได้แรงขึ้น กว้างขึ้น แล้วก็สามารถกระโดดได้สูงขึ้นก็คือกดกระโดด แล้วก็กดโจมตีเพื่อพุ่งโจมตีลงมาข้างล่างได้นะครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการที่พลังชีวิตจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะครับผม ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเป็นตัว damage หลักธาตุลมตัวแรกของเกมเลย แล้วก็หล่อเท่นะครับ แล้วก็คนพากย์คนเดียวกับคิริโตะ เดี๋ยวยังไงถ้าตัวละครมาผมก็เอาไว้ทำไกด์สอนเล่นให้เหมือนเดิมนะครับ ตู้ของตัวละครตัวที่2นะครับก็คือตู้ของแมวหน่อไม้ม่วง Keqing นั่นเอง ซึ่งจะมาวันที่ 17 กุมภานะครับ ก็เป็นตู้แรกของตัวละครที่อยู่ในตู้ถาวรที่เอามา rate up นะ ก็ไม่แน่ว่าในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะมีการเอาตัวละครในตู้ถาวรนะครับ หรืออาจจะเป็นตู้อีเวนต์ตู้ limit ที่เคยมีมาก่อนเอามา rerun ใหม่ 1 ตู้ในแต่ละ patch ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ต้องมาดูใน patch ถัดไปอีกทีหนึ่ง คราวนี้มาดูในส่วนของอีเวนต์กันบ้างนะครับ อีเวนต์อันแรกเลยก็คือ อีเวนต์แจกเพชรกดกาชา 10 อันจากการ login นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า login 7 วันได้ 10 เพชรนะครับ ยังไงก็อย่าลืม login กันนะ อันนี้แจกฟรีๆเลย เพราะว่ามันตรงกับช่วงตรุษจีน ซึ่งเป็นเทศกาลสำคัญของเมืองจีนเนาะเขาก็เลยแจกเยอะ แล้วก็มีให้เราเลือกตัวละคร 4 ดาวได้ฟรี 1 ตัวนะครับ จากทั้งหมด 6 ตัวที่ขึ้นในภาพตรงกลางนะ ซึ่งก็จะเป็นตัวละคร4ดาวของเมืองหลี่เย่วนะครับ เราเลือกได้ 1 ตัวเท่านั้น ซึ่งอันนี้ใครอวยตัวไหนชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นได้ แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหนเนี่ย ผมก็แนะนำเป็นตัวของซิงชิวนะ เพราะว่าเป็นตัวที่เก่งมากนะครับ แล้วก็ยืดหยุ่น สามารถ combo ได้หลายตัวหลายทีมนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้เก่งมาก กิจกรรมต่อมาที่เป็นกิจกรรมใหญ่เลยก็คือ Lantern Rite หรือก็คือ Tower Defense นั่นเอง ซึ่งก็คือเราสามารถเอาแต้มที่ได้จากการเล่นโหมด Tower Defense เนี่ย มาแลกของรางวัลในการอัปเกรดตัวละครนะครับ ซึ่งรายละเอียดของโหมด Tower Defense ที่เขาบอกมาก็คือว่า ในด่านนะครับ เราจะมีแต้มที่เอาไว้สร้างป้อมนะ แล้วพอเวลาเราฆ่าศัตรูได้เนี่ย เราก็จะได้แต้มตัวนี้เพิ่ม เอาไว้สำหรับสร้างป้อมเพิ่ม หรือจะเอาแต้มไปแลกในส่วนของ buff ภายในด่านนั้นเพื่อทำให้ป้อมของเราแรงขึ้นได้นะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะมีเรื่องระบบความยาก ซึ่งก็คือคล้ายๆกับกิจกรรมลูกบาศก์นะ ก็คือเราสามารถเลือกได้ว่า เราอยากจะเล่นความยากระดับไหน แล้วยิ่งเราเล่นระดับความยากสูงๆเนี่ย เราก็ยิ่งได้ของรางวัลเยอะตามไปด้วยนะครับ ก็เป็นโหมดหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าผมเองก็ชอบเล่น Tower Defense อยู่ละ คิดว่ามันคงไม่น่าจะยากมากนะครับ น่าจะเก็บของรางวัลสำคัญๆหรือทั้งหมดเนี่ย ได้ไม่ยาก ก็เดี๋ยวรอมาดูกันอีกทีนะครับ ตอนกิจกรรมมาผมค่อยมาทำไกด์อีกทีหนึ่งนะ กิจกรรมต่อมาก็คือเป็นกิจกรรมถ่ายโปเกมอน <laughs> ไม่ใช่นะครับ ก็คือเป็นถ่ายรูปของพวก monster แล้วก็พวกดอกไม้อะไรต่างๆ ซึ่งพอเวลาเราถ่ายเนี่ย เราจะสุ่มได้รูปนะครับ ซึ่งรูปจะมี 5 สี ในวันหนึ่งเนี่ยเราจะถ่ายได้ทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ แล้วสมมุติว่าเราถ่ายไป 10 ครั้งแล้วรูปที่เราสุ่มได้เนี่ย มันไม่ได้สีที่เราต้องการเนี่ย เราก็สามารถให้เพื่อนส่งรูปสีที่เราต้องการมาให้ได้ หรือไม่เราก็เอาสีที่เรามีเยอะเนี่ยส่งให้เพื่อนก็ได้นะครับ แล้วพอเราเก็บได้ครบ 5 สีแล้วเนี่ย เราก็เอาไปแลกของรางวัลได้นะครับ มาดูไฮไลท์อย่างหนึ่งของแพทนี้นะครับ ก็คือเป็นบอสใหม่ ซึ่งจะมาพร้อมกิจกรรมด้วย ก็จะมีศัตรูตัวใหม่ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกจะเป็น Geo Will Chap ร่างโตเต็มวัย อันนี้น่าจะเป็นมินิบอสนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ Paimo Geo Will Chap ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นบอสแบบตัวใหญ่เลย ซึ่งจากใน trailer เนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะมีทั้งหมด 4 ธาตุก็จริง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือตัวเดียวกันนะ ซึ่ง mechanic ที่เขาพูดถึงเนี่ยก็คือว่า เวลาเราใช้ธาตุอะไรโจมตีบอสนะครับ ก็คือพวกไฟไฟฟ้าน้ำแข็งน้ำเนี่ย ตัวของบอสจะดูดซับธาตุนั้น แล้วก็จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีอะไรต่างๆ ตามธาตุที่ดูดซับนะครับ นอกจากนี้ยังมี mechanic ในเรื่องที่ว่าถ้าเกิดว่าบอสโจมตีตัวละครของเราที่มีโล่เนี่ย ตัวของบอสจะโดน damage สะท้อนกลับด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าโล่ที่ตัวละครเรามีเป็นโล่ธาตุหิน หรือเป็นโล่ธาตุเดียวกันกับ ธาตุที่ตัวของบอสดูดซับไว้เนี่ย บอสจะโดนสะท้อน damage แรงขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็น mechanic ที่น่าสนใจนะ คือทำให้ตัวละครธาตุหินเนี่ยเหมาะจะเอาไว้สู้กับบอสตัวนี้นะครับ แต่เดี๋ยวยังไงถ้าบอสมาเนี่ยผมก็จะทำไกด์แบบละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็รอรับชมกันได้ แล้วกิจกรรมที่เข้ามากับบอสนะครับ ก็จะมีเป็น quest สำรวจแบบใหม่นะครับ ซึ่งมันจะมีให้เราเลือกทั้งหมด 8 อัน เราจะสามารถส่งได้ทั้งหมดวันละ 4 อันนะครับ เลือกได้แค่ 4 อันเท่านั้น ซึ่งรางวัลเนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกก็คือจะเป็นเพชร ซึ่งเราได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ส่วนที่ 2 จะเป็นของแถม จะเป็นพวกเงินอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งโอกาสในการได้ของแถมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นถ้าเกิดว่าเราส่งตัวละครไปแล้วก็มันมีลูกศรชี้ขึ้นก็คือเป็นตัวละครที่ได้ buff นะครับ จะเพิ่มโอกาสได้ของแถม เราส่งตัวละครได้ 4 ตัวนะ แล้วก็สามารถเอาตัวละครของเพื่อนอีก 1 ตัว มาช่วยเพื่อเพิ่มโอกาสได้ของแถมได้นะครับ แล้วก็มีกิจกรรม On the Hunt ซึ่งก็คือให้เราไปสู้กับบอสตัวใหม่ เพื่อรับของรางวัลเพิ่มนั่นเอง กิจกรรมสุดท้ายก็คือกิจกรรมรางวัลของเลไลคูณ2นะ เลไลก็คือพวกดอกไม้สีทองกับสีน้ำเงินที่ให้เงินแล้วก็ EXP ตัวละครนะครับ ซึ่งมันจะคูณ 2 ให้วันละ 3 ครั้ง จากที่เห็นในภาพเนี่ย กิจกรรมอยู่ประมาณ 30 วันนะ ซึ่งถือว่านานอาจจะเป็นกิจกรรมยาวช่วงแพท 1.3 เลยก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ดีมากเลย เพราะว่าพวกหนังสือตัวละครเนี่ยเป็นอะไรที่ขาดแคลนมาก แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือพวกระบบต่างๆที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ส่วนแรกก็คือจะเป็นคู่มือของ monster แล้วก็สัตว์ต่างๆที่เราเคยสู้เคยเจอนะครับ ส่วนต่อมาก็คือระบบของโปรไฟล์ซึ่งมีการอัปเดต จะมีในส่วนของการโชว์ Achievement ว่าเราเคยได้มาแล้วทั้งหมดกี่อัน ในส่วนของ Abyss ว่าเราลงได้ถึงชั้นไหนแล้ว แล้วก็จะมี showcase ของตัวละคร 8 ตัว ก็คือเราสามารถเลือกตัวละคร 8 ตัว เอามาใส่ในหน้าโปรไฟล์ได้ แล้วเพื่อนเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูในโปรไฟล์ของเราว่าตัวละครที่เราโชว์ใช้อาวุธอะไรใช้ artifact อะไรพวกนั้นนะครับ เป็น showcase อวดตัวละครนั่นเองนะฮะ แล้วก็มีระบบเปลี่ยนธาตุของหินเลื่อนขั้นตัวละครนะครับ ก็คือเรามีหินธาตุอะไร เราสามารถเอาไอเทมใหม่ ซึ่งจะเป็นกระปุกเกลือนะครับ เอามาเปลี่ยนธาตุของตัวหินได้ ก็เป็นระบบที่โอเคนะครับ แล้วก็ระบบสุดท้ายซึ่งน่าสนใจมากก็คือระบบการย่อยไอเทมต่างๆ มาเป็นของอัพตัวละครนะ ซึ่งจากที่ผมเห็นในไลฟ์จีนเนี่ยเขาเอาพวกดอกไม้มาเปลี่ยนเป็นพวกสมุดอัพเลเวลตัวละครแล้วก็สมุดอัพ skill ได้นะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนี้จริงๆจะดีมากก็คือเราสามารถไปฟาร์มเอาพวกของต่างๆในโลกนะครับ เก็บดอกไม้เก็บแร่เก็บอะไรต่างๆ มาเปลี่ยนเป็นพวกของอัพตัวละครได้นะครับ ถ้าได้จริงๆคือดีมาก อันนี้คือผมสนใจมากๆ แล้วนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของวิดีโอนี้นะครับ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวส่วนที่เหลือผมก็จะเอาพวก trailer ต่าง
Paimon will help you find her, and we'll spend the next Lantern Rite together.